แล้วขึ้นที่เจ็ด มากินหน่อยจ้ะโอ้ย
แซ่บเด้อ
มาดูแม่จำลองกินข้าวนะครับนี่ครับแม่จำลอง แห่งบ้านกกอกนะครับ เพิ่งได้เจอแกครับ
แม่ไรขายลูกชิ้นนะแม่
ฮะ
ว่าแม่นั่นน่ะ
เห็นทุกวันทุกวันก็
ว่าบ่เป็นเฮาว่าน่ะเขาบ่เอา
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ครับไม่ได้มีเวลาคุยกับเพิ่น
จ้องอีแม่
มามื้อนี้นั่งกินข้าวนำกันครับนี่ครับ คุณแม่จำลองบ้านกกอกนะครับเด้อครับ หมกปลา
ไปหา
บ่ได้
อืม
จักโคตรเลิกเขาแล้วมีจัก
ตู
ข่าวยังบ่หมด
้
ยามนี่บ้านผมนะ ผมอยู่ทางทงนะ ทางทงฝั่งพุ่นนะอยู่สกลนะ เข้าเขียวเข้าเริ่มกลมนี่ปลาซิวนี่มันสิมันเขาเว้าผู้เฒ่าเว้า
อันนี้ก็ไข่เต็มท้องเนาะ
ครับ
แล้วก็
แต่ทางนี้ปลาไข่
จงไว้เลยแล้วเอาไปให้ดอกอ้อเพราะว่าดอกอ้อเขายังไปกินข้าว
น่าจะเป็นป ลาอ่างเนาะ
ชวนมากินข้าวยังข้าวแล้ว
เอาไปแล้วนะเว้ บ่เขากินก่อน อ่ะ
ฮะ
อันนั้นเจ้าน่ะไปให้เขากินเลยเดี๋ยวเห็ด
มันก็ให้นะ
เมื่อเอาน้ำพ่อเท่ามัน
เพราะเออกินกล้วยอ่ะ
ไปแม่จุเก่าเขา
เออแหละ
ไป
มันคนละปลา อย่าได้ปลาซิวนี่
จ้าโฆษณาให้ลูกชิ้นผัดไล่ไป ตกลงมันชื่อให้โคหรือบ่โคอันนะ
โฆษณาจ้ะ
เออแมว เอาเข้าไปหลังบ้านคือเก่าละ เออมา นี่กินชาวบ้าน
เขายังจะไป
ตอนนี้ช่างฝ้ากำลังขมักเขม้นนะครับ
กันหาโคตมา พระวรกายนิลการ
ไม่ได้
ผู้บานนาคิน
ได้บ่
เปล่งนิ
ได้ได้เปล่าสมัยเฮ้อ
ลปาสอน อมรเบิกฟ้า
ไม่ได้ตึกกี่ตักยังล้นหมดบ่
นาคาแห่งเหนือนาปน องค์ดำแสนทรงหอมหอม ประโสติการพระพันษาข้า จะเรือน
เบิ้งอยู่เด้อ
อ่อนแก้ว แนว ลำนำแจงสอง ปูนขาทั้ง
เราก็จะทำงานไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยแล้วก็จะกินข้าวครับตอนเช้าครับ มาดูเมนู หลัก
ทั้ง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
นะครับ ยังแล้วครับ
ว่ามา
ยายเห็นอย่างนี้ครับ
ว่าเ
นี่ยายละนะครับ
ปลาอบปลาอบปลาแกงปลา
ฮะ แกงปลา โอ้ยปลาเข่ง โอ้ยปลาซิวไหมโตใหญ่ปลาซิวปลาอย่างไรนี่
ปลาซิว
คือใหญ่พื้นบ้านนะครับ
น้ำมันแห้งสักหน่อย
ป้อนและความ
อ๋อใส่น้ำใส่พวก
คนทั้งหลาย
ปลาร้าใส่
ให้กังวล
พริกใส่
และเดือดร้อนสาพาโพย
น้ำปลาใส่
ทาง
ฝั่งด้านนี้ก็ทำงานนะครับ เนี่ยครับ ทางทัศน์ก็ จะยิงแผ่น ฝ้ารอบนอกแล้วครับตอนนี้ก็มาดู แกง ปลาซิวนะครับปลาซิว นี่ครับ เสียงดนตรีที่ได้ยินก็คือการกำลัง รำ ทำการรำเพื่อบวงสรวงองค์ปู่
แรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองท่านนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
ก็เป็น ท่ารำที่สวยงามอ่อนซ้อยครับอ่อนช้อย
ท่านเอ๋ยมือปนมนอละแม่นย่อวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
ของชนเผ่าภูไทย มุกดาหารนะครับ เนี่ยครับ
ไทยบ้านละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเด้อสู่คนละสู่คนเฮาเด้อ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาน้อแม่น กราบก้ม ขอพรเน้อเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดเน้อให้เพิ่นฮับหู
เดี๋ยวเราจะมาทำงานต่อนะครับ
สมตามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานอาศัยเอาขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
แกงปลาก็ สุกแล้วครับได้ที่แล้วครับ
นี่กกตกดงหลวงลำธารมุกดาหารนอนละแม่น
นี่นะครับ หน้าตาแกงปลาซิวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ที่แท้ตั้งแต่สิ่งดี
โอ้หอมมาก
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้
กลิ่นหอมมากครับรสชาติ
ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย
ก็